โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับลูก
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมารีวิวเกมใหม่นะครับ เกมไก่กระโดด เดี๋ยวทีนี้จะให้น้องไทม์ฝึกในการเรียงบล็อกตามตัวอย่าง
บล็อก บล็อกแบบนี้
ใช่ อันนี้ก็คือบล็อกที่เราเขียนโปรแกรมไว้ แล้วเราก็ Copy แบ่งเป็น2อันนะครับแต่ผมสมมตินี่คือการ Copy Duplicate แล้วเราก็มาวาง
ฮะ
พอมาวางเสร็จแล้วเราก็แย
มี3 อันอีกแล้วเหรอ
กชิ้น
มี3อันอีกแล้วเหรอ
ให้น้องไทม์ลองมาประกอบร่างเอง โอเค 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 ลบก่อน พอ Copy แล้วก็มาวางแล้วก็มาแยกร่างแล้วก็ให้น้องไทม์ฝึกประกอบ โอเค วันนี้เดี๋ยวน้องไทม์มาฝึกประกอบบล็อกแล้วก็มาลองเล่น โอเค เริ่มเลย
รักษา
โอเค อันนี้ลูกทำเองนะ ทำให้เป็นมือจับก่อนลูก มือจับยังไง คลิกสิ คลิกค้างไว้ ทำไมเอาไว้ ลากไป คลิกค้างไว้ ลากมาวาง โป๊ะหนึ่ง โอเคไหม ลากมา โป๊ะสอง โอเค ประกอบต่อบล็อกให้เหมือนนะ เอาไหน สีฟ้าข้างบนลูก หยิบ มาวาง ให้อยู่ตรงกลางให้ได้ โป๊ะสาม เอ้ย <laughs> ลากลงไป หยิบก่อนสิ ให้มันเป็นมือก่อนลูก เป็นมือละ ลากเข้าไป ต่อข้างบน โป๊ะ วาง เป็นเงาเงาวางได้เลย วางเลยลูก ปล่อยนิ้ว สีฟ้าใส่ตรงกลาง เป็นมือจับแล้วก็ไปวาง โอเค อันนี้ก็สี
ส้ม
ส้ม ไปวาง โอเค อันนี้สีเหลืองไปต่อกับสีฟ้า
โอเคหนูจะเอาให้มันเป็นวางแบบ นี้ก่อน แล้วก็เอาแบบนี้ ทำแบบนี้
โอเคเก่งมาก ทีนี้เรามาลอง test มาวางของน้องทามเสร็จเอาปล่อยมือ ก็มาวางนี้ใช่ไหม ทีนี้น้องทามมาตรงนี้แล้วลองคลิกไก่กระโดดไหม โอเค ลากไก่กลับมาที่จุดนี้ก่อน ลองกดตรงนี้ test ของตัวเอง กดคลิก โอเค โอเค โอเคอันนี้ถือว่าใช้ได้นะนี่คือการโค้ดระบบของน้องทามต่อถูกนะคะไก่กระโดด ครั้งที่แล้วกระโดดอยู่ข้างล่าง <laughs> ทีนี้เดี๋ยวระบบมันสับสนเดี๋ยวเราก็ลบก่อน โอเค
หนูลบไปได้ไหม
ได้เดี๋ยวเข้าหลังกัน เพราะว่ามันคลิกซ้ายแล้วค่อยเลือก delete คลิกซ้ายแล้วก็ delete เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวพ่อให้หนูลบโอเค ทีนี้ กดมาสกอร์ทีนี้เราเริ่มเล่นแต่พอกดให้หนูเตรียมกดอนุพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
Let's go ไก่มาแล้วนะ โดดหนึ่งเฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันไวว่ะ อ้าวอย่างนี้ก็คือตายโอเค ลองขยายหน้าจอดูอีกหนึ่งรอบ พอคลิกเขียวให้น้องทำพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไป
ฟักไข่เลย
ฟักไข่อีกแล้วเอาใหม่ รอบสุดท้ายแล้วนะ เฮ้ยเก่งมาก เฮ้ย เก่งอ่ะ <laughs> โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะลูกสนุกไหมคะ
ถูกค่ะ
เก่งมากวันนี้หนูเริ่ม ต่อบล็อกเองได้แล้วต่อบล็อก coding เองได้แล้วบ๊ายบายนะครับ โอเค
ทำไมมีลูกอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่